ก็ ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ1293 SLAYER นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ vlog อันยิ่งใหญ่นะครับ นะก็เป็น vlog ที่ ยิ่งใหญ่มากนะครับ และช่องของผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็ นะแล้วมันเสี่ยงมากๆนะครับ แต่ว่าผมทำได้นะครับ เพราะว่า สามารถเอาโทรศัพท์นะครับ ไปโรงเรียนได้ ก็เป็นคลิป vlog แค่ที่โรงเรียนนะครับ ไม่ได้ที่บ้าน ไม่ได้ที่ไหนนะก็เป็นแบบเหมือนชีวิตประจำวันนะฮะก็ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวิวสวยงาม นะครับ ก็ นะ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขณะนี้ นะครับ ผมถ่ายในวันศุกร์เวลา 5:41 นาทีนะครับ ก็ นะแล้วเราเจอกันพรุ่งนี้ไป go โอเคนะครับ ก็อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:28 นาทีนะครับ ก็ผมตื่นมาในวันเสาร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิจวัตรประจำวันของผมเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ต้อง ขออาบน้ำก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราขอตัวไปอาบน้ำก่อนละกัน โอเค ก็ นะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่า ไป โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับ เพราะว่า มันไม่มีใครแบบยังไม่แต่งตัวแล้วออกไปกินข้าวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อนละกันนะครับผมก็อาจจะมัวๆหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อนเลยดีกว่านะครับ ไหนดูซิวันนี้มีอะไรกินบ้าง โอ้โห มีกล้วยด้วย แล้วก็ มีไก่ทอด ฝาชีมีอะไรเอ่ย มีแค่นี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวกินก่อนละกันนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของอาหารเช้านะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวเรา ไปกินกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่ผมก็กำลังเดินขึ้นบันไดพร้อมกับ เพื่อนอีกคนนึง เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องคนนี้ไว้ให้นะครับพีทเฮลมีนะ นี่ทุกคน อันนี้ก็คือโทรศัพท์เพื่อนนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ก็ห้องเรียนผมก็ประมาณนี้ นั่นคือกลุ่มเพื่อนอันบรรลัยนะครับ ติดลิขสิทธิ์แน่เลยว่ะ
แน่นอน
เชียก็นะครับก็ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิวหน้าต่างผมกันดีกว่านะครับก็ ของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีวิวอันสวยงามนะ ลมค่อนข้างเย็นนะคะนี่คือโต๊ะผมนะครับ โต๊ะผมสวยงามมากนะครับสวยงามแบบไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะปลายเก๊ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ปลายเก๊ก็ ว่างเปล่านะโล่งโจ้งนะไม่มี คำว่า เละเทะเต็มไปหมดนะครับ ยีด เอ้ยคุยกับเพื่อนหน่อยดิ นี่นะคือเพื่อนของผมนะที่มันเดินไปมานะครับเหมือนจะปั่นหัวผมอยู่นะตอนนี้ เขาเดินไปมานะเหมือนกับว่า
เขาเหงาค่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือคนที่เขาจุดๆนะครับก็ขอไม่บอกละกันนะครับไปนะครับผมไปแล้วครับไป อ้าวเฮ้ยดูดิครับเด็กผมดูเยอะนะครับเนี่ย อันนี้เสื้อแดงเสื้อแดง
มึงกลัวตาย
เสื้อแดง ก็หลายๆคนก็จะถามนะครับว่าทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนฮะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มีโอกาสดีนะครับในการถ่าย vlog นะฮะก็เลยถ่ายมาครับ ก็ มีเพื่อนนะฮะที่มาไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเนี่ยบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยงนะ นะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะเป็นเพื่อนผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับ
ถอดรองเท้าค่ะอย่าเพิ่งทำ
What?
What the fuck? โอ้แล้วก็วันนี้ก็ได้แผลมาด้วยนะครับ แผล อยากชอบเลยครับ ก็ Ripper TV นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันในตอนเที่ยงแล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็ เป็น vlog ครั้งแรกในชีวิตอ่ะเนาะ นะครับก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเหล่าเพื่อนๆกันนะครับ ว่าเขาชื่ออะไรกันนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับ ที่ได้มาทำช่อง YouTube นะครับก็จะมี ในส่วนของ KGFF นะครับที่เป็นเพื่อนของผมเองนะครับจะขึ้น
อยากกินข้าวหลามจังเลย
ช่อง แล้วก็ ชื่อช่องก็คือ Ripper TV นะครับ ก็ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ แก๊งผู้หญิงนะครับ เขาจะมาโจมตีผมแล้ว
หิวข้าวหลาม รู้สึกมันอร่อยเกินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ครับก็คือ เพื่อนสนิทผมนะครับ
แน่
มีอะไรอยากจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายไหม
ไม่ ไม่มีอะไรจะบอกครับ ที่ฉับเขาอะไม่รู้ครับ
เห็นถึงรูขุมขนกันเลยทีเดียวนะ นี่มัน iPhone
จะโทรหานะ
iPhone ไอ้เหี้ย
ติดหน้ากูแล้วถ่ายตัดออกด้วย
โง่ ได้ยินเสียงยัง เดี๋ยวนะ ก็ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กันที่สนาม นับสนามที่ โรงเรียนของผมนะฮะ การลงทุนในครั้งนี้นะผมตื่นตั้งแต่เช้านะ นะครับ นี่ได้แผลเลย
เห็นไอ้จ่าปะ ไอ้จ่าไปทำอะไร
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะพาเดินทัวร์โรงเรียนนะครับ
ตอนที่มึงพูดติดหน้ากูแล้วตอนที่มึงพูดมันจะติดหน้ากู
เดี๋ยวผมก็จะพา KGFF นะครับ เดินตามมาด้วยนะครับ เพราะว่า Ripper TV นะครับ ตอนนี้คือ อะไรก็ได้นะ ตอนนี้ก็จะเป็นศาลาแปดเหลี่ยมครับที่โรงเรียนเรียกกันแล้วก็ จะเป็นสนาม
หมดดิ
นี่คือทางนะ ยอกยอก ตอนนี้นะครับก็เกิดการวิ่งไล่เกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่ามา KGFF มาดิ โอเคครับ ก็นั่งกันชิวๆนะฮะตรงนี้ นะ
กูยังไม่กินเกิน
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอันสวยงามดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ ตอนนี้ก็เป็น เวลาเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง 39 นาทีนะครับก็ เดี๋ยวเราจะ พาไป ดูกันนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนผมนะชื่อแฟรงค์นะชื่อแฟรงค์ อันนี้ก็คือ
นี่คือคนถ่ายค่ะ
เดี๋ยว มันไม่ใช่จรวดนี่ครับคนถ่ายคนถ่ายเฮ้ยไม่มีใครมาเป็นตากล้องให้ผมเลย ไม่เป็นไรผมทำคนเดียวก็ได้ เฮ้ยทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
กิจกรรมส่วนตัว
โอ้ยกำลังเข้ามุยอยู่เหมือนโดนทรมานอ่ะ เล่นอะไร
ไอ้เหี้ย
ต่อเฮ้
เฮ้ย ถ่ายทำไมวะ วิวค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะเดี๋ยวจะยื่นไม้เซลฟี่ให้ดู เลยห่างความไกล นี่คือเพื่อนที่หล่อที่สุดในห้องนะฮะก็จะชื่อว่าเด็กชายพุทธพร อย่า ก็ ไหนเรามาดูชีวิตความเป็นอยู่กันหน่อย ก็จะอยู่แบบสบายๆชิวๆนะเดี๋ยวเราจะ เดินไปหาเพื่อน อันนี้คือจุดที่ เงียบที่สุดนะ ไม่สนใจกล้อง
อยากกินข้าวโอ้
วันนี้นะ และนี่นะก็คือเพื่อนของผมนะครับชื่อเด็กชายเศรษฐพงศ์วัชรวงศ์ชื่อจริง
ไม่ต้องเอ่ยก็
ชื่อเล่นของเขา
ไม่ต้องเอ่ยตระกูลก็ได้เด็กชายพรหมพิพัฒน์
ชื่อฟิล์ม
เวียงวิราชไพศาล
จบ โอ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเขาถึงชอบวิ่งกันนะครับ
เอาละทุกคนก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
มันก็เป็นที่โรงเรียนไหม
โอเคนะครับก็วันนี้เป็นวันเสาร์ก็อาจจะคลื้นเครงแล้วก็อาจจะคละสีหน่อยนะครับ ว่า แต่คนเขาก็มาทำการเดินเล่นนะ ไปเราไปตรงนู้นกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปตรงนู้นนะครับ
มันเติบ
สบายมาก
อะไรทุกคนก็สวัสดีน้องพยาโยนะครับ
ตรงนี้นะครับลมจะเย็นสบายเป็นพิเศษนะครับ
What? What the fuck?
อันนี้จะเป็นสาระโรงเรียน
ลมเย็นสบายแต่มีแดดนะครับพี่น้องพยาโยน
อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องไว้นะเสียงของโตโน่นะ
นี่นะทุกคนดูเล่นรายการพี่น้องพยาโยน
อันนี้ห้องสองนะห้องสอง
นี่ครับห้องสองแล้วก็ไปดูพี่ป.6หรืออะไรดีแหละ แล้วก็จะพามาดูเต่ากันนะครับ
นี่ครับเต่าสองตัวนะครับเต่าสองตัวนะครับ
ไปดูเต่ากันเลยพี่น้องพยาโยน
แล้วก็มือของ
รอบมึงอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องไอ้สัส
นี่นะคือเต่าใครชอบเต่ามาดูนี่สิ
เขาบอกว่าได้ข่าวว่าเต่าชอบแดกโทรศัพท์เอาโทรศัพท์กันเลยครับพี่น้องน้องอย่าชนเฮ้ยรู้มันทำอะไรกับแม่
เฮ้ยทุกคน
อะไรกับแม่
ทุกคน
โอ้ยเฉยดู
ไปดีกว่านะแล้วก็มีพวกจุดๆขอเรียกจุดๆแล้วกันนะจำชื่อมันไม่ได้ เป็นปลานะปลาน้อย
เจอคนเล็กไหม ได้อะไรวะ
อันนั้นก็คือ ปลา
ไม่มีขนมด้วยไม่มีขนมด้วย
ไปครับเดี๋ยว เราจะไปชมโรงเรียนที่ด้านหลังกันนะครับ ไปครับมาครับพวก โอเคนะครับก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับก็โรงเรียนผมก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะ เป็นสระลึก 1.1 เมตรกับ 1.2 เมตร
เพื่อน
พูดคำหยาบทำไมครับเนี่ย ใครนะ เฮ้ยเริ่ม เฮ้ยพวกตามมาดิ ไป เล่นอะไรกันวะเนี่ยไปสัมภเวสีเหรอ ไปเถอะครับเดี๋ยวเราไปด้านหลัง กันนะ ว่าด้านหลังเป็นยังไง
แล้วพี่น้องพยาโยน ทุกคนก็สวัสดีพี่น้องพยาโยนนะครับ ล้อเล่นนะครับผมพูดอะไรเป็นเรื่องเจ้าชายพูดเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปเหลือง เดี๋ยวไม่ได้ตังค์กันพอดี เดี๋ยวเขาร้องไห้
เพื่อตัวเองลงไปเลย
ทางนี้น่าจะไปไม่ได้นะครับเขาตีแบตกันอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
มาดิ ไม่กลัวหรอกผู้หญิงอ่ะ
เจ็บ เราวน กลับมาที่เดิมฮะ
เราคิดถึงเจนนี่เจนนี่
นี่นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนกันดีกว่านะครับ ไปทัวร์ห้องน้ำกันดีกว่า
โอ้ถ่ายห้องน้ำด้วย ตามมาถ่ายห้องน้ำอีกเจริญพรแม่อยู่
ก็สวยงามนะตามเรื่องมา ตอนนั้นครับครับออกไปก่อนครับฉี่ครับปวดฉี่ปวดเยี่ยวครับ หรือเสียงหัวเราะ
นี่ครับผมขอถ่ายบ้าง ก็เดินไป เจอเจ้าตะเวนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของช่อง
เอาละทุกคนก็สวัสดีพี่น้องใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็รีวิวโถส้วม โถส้วมโรงเรียนเราเนี่ยดีมากเลยนะ
เดี๋ยวเราจะให้จุดๆนะฮะเป็นบุคคลลึกลับนะถ่าย มาฮะ มาเป็นแก๊งนะมาเป็นแก๊ง
โอ้โหมาเป็นแก๊งวิ่ง
โอ้โหมาเป็นแก๊งเลย
ดู มีคนนี่ครับมีคนทำอะไรไม่รู้ เขาชื่อว่าเด็กชายพีท
สรุปคือ
ดูมันทำ ไอพีททำ
ไปแล้วไปแล้ว
กดได้ปะวะ
เขาคือเจ้าของช่องนะเฮ้ย มาฮะ
ทิ้งกันไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปถ่ายแบบสไตล์ vlog กันดีกว่านะ
นี่เดี๋ยวผมทำให้
สีนะ กล้องนิ่งกล้องนิ่ง
กูไม่ได้
แดดค่อนข้างร้อนนะก็
สนามเด็กเล่นกันเลยนะ
ไปมาเลย
แล้วก็จะถ่ายแบบรวดเร็ว นี่ก็ที่เดิมนะ ที่เดิมนะพี่น้องประชาชน
ได้เวลาเลิกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
นี่ก็จะเป็นที่กรอกน้ำของโรงเรียนเรา
โอเคฮะ ก็ได้เวลาเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเราเวลานี้มันนานมากแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นครับ โอเคนะก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้นะครับก็
ใช่ใช่ใช่กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย เราฝากชื่อช่องหน่อยไหมครับ
ก็เกียว
ไอจีก็ได้ไอจีเฟซก็ได้
ก็เอ้ย เฟซบุ๊กอะไรดีวะ
ขึ้นเลขขึ้นชื่อขึ้นชื่อ
กริบาลก็หมดอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
โอเคครับ
เอออย่ามาก
ก็เขาจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะทุกคน
ตามด้วย
สวัสดีครับผมริปเปอร์ทีวีครับเดี๋ยวจะขึ้นช่องไว้อีกทีนะ ก็อย่าไปติดตามกันได้นะ นี่ คนที่ชื่อว่าฟิล์มนะ แล้วก็คนนี้นะพีทเฮลมีนะเดี๋ยวจะขึ้นช่องไว้ให้นะ
พีเทลมี
พีทเฮลมี
พีเทลมี
คนนี้นะก็คือพีทเฮลมีนะ
เยี่ยมเลียดกูอ่ะมันเตะยี่อะไร
คนละมองอัพนะ ครับเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วนะโอเคนะครับแล้วก็ได้เวลาลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
ลืมกด dislike เยอะๆนะครับ
ไม่ต้องไปฟังมันนะฮะ
ก็กดจะเลิกติดตามนะครับแล้วกดรายงานเยอะๆนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจ
โอ้แอดมากเลยครับแอดมากเลยครับ ตอนนี้ผมยืมกระเป๋าเพื่อนนะ
ของเดียวพอ
โอเคนะฮะ กลับกันแล้วนะ
ถ่าย vlog เดินกลับบ้าน
วันนี้ก็ถ่ายคลิปเยอะมากนะครับก็
ถ่ายคลิปโดนครูด่าด้วย
แล้วก็ได้แผลด้วยนะ
โอ้โดนเบียด
ไปดีกว่านะฮะ
เสียงดังมาก
แออัดมากนะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดด้วยนะเรา ก็โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และใครชอบอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกนะครับก็ช่วยกดติดตามกันด้วยและกดไลค์ให้คลิป จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ